อันนี้ปลาอะไรนะครับ
ปลาช่อนค่ะ ตัวใหญ่มากปลาช่อนแม่น้ำ
ฮะ ปลาช่อนเลย นี่สวายไหมครับ
เออปลาปลาสวายค่ะปลาสวายค่ะพูดผิดค่ะ
ช่อนเหรอ ช่อนเหรอ
สวายค่ะสวายค่ะ
ช่อน
เมื่อกี้ลูกโหปลาช่อนแม่ก็เลยช่อนตาม
นี่ก็ปลาปลาสวายวัดสว่างอารมณ์นะครับนนทบุรี
เพลิดเพลินค่ะเพลิดเพลิน
ให้จะไหม
ให้เลยหนูให้เลยขนมปังถุงเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบบาทค่ะ
ยี่สิบบาท
ซื้อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวครับ ใช่ไหม
ใช่ซื้อที่ร้านก๋วยเตี๋ยวคุณ
เฮ้ยโอ้ยแย่งกัน
มันแย่งกัน
แย่งของฟังเฮ้ยกินแล้ว
อืมฟ้าอยากกินดีๆก็
ไหนลองลอง ลองชิมดิว่าขนมปลาอร่อยไหม
ฟ้า
แม่
ฟ้าคิดว่าเฮียปลาได้ไกลไหมหรือว่า ไม่ไกลใช่ไหม
อันนี้ไฟ
ฟ้าเฮีย
นี่ฟ้าดูหมาร่อน
เฮ้ย
เห็นไหมเร็วไป
ว้าย
อุ้ย
เร็ว
อู้อู้
ฉันไกลกว่าเทนชน
เฮ้ยอยู่ด้านในเฮ้ยกินไปแล้ว
เนี่ยเทนชนเทนชนแล้วมันสะท้อนออกมาไม่ว่าเล็กหรือใหญ่อะคุณทำได้หมด
ลูก
ดูนี่นะยังเป็นปลา
เฮ้ย เฮ้ย กินได้ด้วยอ่ะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงแอนที่นะมันตรงสีฟ้า
เดี๋ยวพอแล้วมาเอาเลยลูก
แอมเป็นไงเมื่อกี้ทำให้มันตีโค้ง
เฮ้ย โอ้ย
ตีโค้ง
ฟ้าอย่าใกล้ไปนะลูกตก
ไฟโค้งแค่สามส่วน
พี่กินได้ด้วยอ่ะ
เดี๋ยวแอนดูการปลาเห็ดไปเรื่อยๆนะนะคุณปลาแยกที่ได้สองซี่ยังได้
เดินดู
นะคะ
โอ้โหโอ้แอน
ไม่อยู่แล้วชักช้ามากใช่ป่ะ เดี๋ยวคนอื่นเขาแย่งหมดนะจะบอกให้
ตักนะฝั่งนู้น
เฮ้ย
สองหินเพนอ่ะ
ฟ้าหนูเพิ่งกินก็ได้ลูก ให้อาหารปลาก่อน
อืม
ฟ้าไม่ไปไกลมากลูก
เฮ้ยกินได้ด้วยอ่ะ
ฟ้ากินได้สิ
นู่นนู่นนู่นไปนู่นแล้ว
ไม่ได้กินเลยอย่าอย่าของพี่แท้
ให้ให้เฮียปลาไกลไหม
ใจจิ